คนทุกอย่างเสร็จแล้วใส่ผักสามสหายลงไปเลยค่ะ ผักชีไทยต้นหอม ผักชีฝรั่งนะคะ อร่อยค่ะ แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาทำลาบปลาทานกันนะคะ ลาบปลาซาบะ หรือปลามักเครลนะคะ ก่อนทำก็ย่างให้สุกก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แกะเนื้อให้เสร็จค่ะ แล้วเราก็เอาเนื้อมาสับนะคะ ทำไมป้าอ้อนจึงต้องสับปลาคะ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่อยากจะผสมสมุนไพรเยอะๆค่ะ แล้วก็จะให้เข้ากับสมุนไพรได้ดีนะคะ สมุนไพรก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้นะคะ หอมกระเทียมค่ะ กระเทียมแล้วเราก็ย่างก่อนนะคะ ใช้ข่าสดเลยค่ะ หอมแดงค่ะ มะนาวค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงเขียวนะคะ อันนี้ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีไทยค่ะ ต้นหอมป้าอ้อนไม่ได้ถ่ายค่ะ อันนี้ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ซอยให้เรียบร้อยค่ะ พริกป่นค่ะ ข้าวคั่วหอมๆใหม่ๆนะคะ อะไรที่ยังไม่หั่นก็มาหั่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อเราจะเอาไปสับนะคะ ป้าอ้อนหั่นข่าเป็นแว่นบางๆก่อนนะคะ เราเอาทุกอย่างมาสับรวมกันค่ะ สับให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อเป็นการทานง่ายกับที่เราจะเอามาผสมกับลาบปลานะคะ เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบทานสิ่งเหล่านี้นะคะ เมื่อเราสับแหลกสับละเอียดแล้วนะคะ เราเอาไปผสมลาบปลาทานง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ มีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ใบมะกรูดก็ฉีกแกนออกก่อนนะคะ ก่อนเอามาหั่นแบบนี้นะ หอมแดงก็เช่นเดียวกันนะคะ ป้าอ้อนซอยละเอียดแล้วป้าอ้อนก็มาสับอีกนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบทานแบบเห็นนะคะ เราก็เลยสับทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เพราะเวลาเราไปลาบปลาแล้วมันจะมองไม่เห็นเลยนะคะ จะมองเห็นเป็นเนื้อปลาอย่างเดียวเลยค่ะ ผักชีต้นหอม ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่เท่าที่มีหรือว่าตามที่ต้องการนะคะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงเราก็ซอยแล้วแต่เราชอบ แล้วแต่เราต้องการเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะคะ มะนาวก็เช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราปรุงเราก็ชิมรสตามความต้องการเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนประกอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ เราปรุงโดยใช้น้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ในสูตรของป้าอ้อนนะคะ พริกป่น 1 ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ จริงๆป้าอ้อนใช้มะนาว 3 ลูกนะคะ ลาบปลาตรงที่ป้าอ้อนทำนี้นะคะ รสจัดมากเลยค่ะ แล้วก็ฉ่ำไปด้วยเครื่องปรุงนะคะ เสร็จแล้วเราเอาปลาไปลงคนไปผสมกันเลยนะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ ใส่ข่ากับตะไคร้ที่เราสับลงไปคนด้วยเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะแยกไม่ออกเลยว่าข่าตะไคร้ตรงไหนเนื้อปลาตรงไหน แล้วก็หอมกับกระเทียมที่เราสับไว้นะคะ กระเทียมนี่คือกระเทียมป้าอ้อนย่างนะคะ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ แยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะว่าเนื้อปลาหรือเนื้อข่าตะไคร้อยู่ตรงไหนนะคะ สุดท้ายใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ใส่ตามความต้องการนะคะ ป้าอ้อนใส่ประมาณ 3-4 ช้อนเนาะ สุดท้ายใส่ผักสามเกลอลงไปด้วยเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ลาบปลาของป้าอ้อนอร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนี้ก็ใส่ตามความชอบเลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยป้าอ้อนไม่เขียนไว้นะคะ เราเตรียมพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมทานเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มีไข่ต้มแกล้มด้วย ถ้ายังไงก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วป้าอ้อนจะมีเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ